อยู่ว่างบ่เป็นละ ลองดูมันเป็นจั่งใดก่อน มันเป็นหยัง สีบ่งาม
เดี๋ยวติดออกมา
โอ้ย ย้อมอย่างงี้มันก็สวยตัวนั้น
สวย สวยอย่างเดียวมัน
ฮะ มันยังออกลูก มันยังออกสวยกว่าเก่าตัวนั้น
อยากให้ติดแต่ตรงนี้ ตรงนี้ติด
เออ มันก็ติดนั่นแหละ มันยังสวย เอามาต่อสายมา เอาสายมาต่อ เชื่อมไหม อ๋อ ก็เสียบมาดิ ก็เสียบมา โอ้ย จะไปหดผักครับ นี่มีพวกผักให้รด รดเนี่ย เพิ่งลงเลยเนี่ย เพิ่งลงไปแห้งๆ อยู่เนี่ย ว่าฝนนี่ตกบ่ตกซ้ำ เลยไปหดต่อ เดี๋ยวรดก่อน เพิ่งลงไปสองอะ ตัวเฮ็ดได้แล้ว ไก่มันเข้าครับ มา มากัน เอาหมดมาให้หยัง โอ้ เอาเปิดน้ำ จะพาไปรดผัก มันปลูกไว้ เอาเปิดน้ำมาดิ น้ำมันก็ไหลค่อยแท้ ฮะ โอ้ เพิ่งมา ครับ อันนี้ผักกาด ผักกาดหิน ผักกาดหิน หว่านไปแล้ว นี่แหละ บ่ต้องมันเปียกมาก เพราะว่าเพิ่งลง รดบ่อยๆ เอา เจิบ เข้าไปเมื่อเช้านี่เนี่ย ผักกาดหินแปลง เดี๋ยว แรงอยู่ น้ำแรงพุ่งจวกเลย น้ำพุ่งจวกจวกไป เดี๋ยวก็อาทิตย์สองอาทิตย์ขึ้นแล้ววะเนี่ยเนาะ อาทิตย์สองอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ย เนี่ย ต้องรดให้มันชุ่มมาก เดี๋ยวรดบ่อยๆ เอา อันนี้มันแปลงนี่เนี่ย อุ๊ย อุ๊ย หาเลย แปลงนี่ผักกาดดอก ผักกาดดอกเด้อเนี่ย ลงคือกันเนี่ย ลงวันนี้แหละ หว่านไว้แล้วก็ยังบ่หดผัก ยังบ่หด เดี๋ยวคอยดู คอยดู สิงามบ่ คาดว่างามแท้ ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังดอก เอาแต่ให้ลงก่อน มันงามๆ จักหน่อยครับ มันขึ้นแล้วค่อยเอาปุ๋ยมาโรยโรยให้หน่อย ค่อยมาโปรยโปรยโปรย มีผักหลายแนวเด้ ต้นบักหุ่ง บวบเด้ เบิ่ง บวบ แล้วก็มันกล้วย ปลูกไว้ซื่อๆ ปลูกไว้สิกินนี่แหละ ลงเนื้อมันสิขึ้นมา ขึ้นมากินบ่ทันเด้เนี่ย สองแปลงนี่ก็ได้เนี่ย แจกซุมอยู่นำกันนี่เด้นะ แจกลูกน้อง แจกหมู่ แจกพวกแถวนี้แหละ กิน กินบ่หมด เอามากินบ่หมดแท้ แตงเนี่ย เห็นบ่ครับ แตง ถั่วดิ ถั่วนี่แตง คะน้า ปลูกมาไว้ เราก็ต้องให้น้ำมันจักหน่อย บ่ให้น้ำมันก็บ่ขึ้นแล้วเนาะ ผักเนาะ เห็นบ่ เริ่มงามแล้ว เริ่มงามแล้ว เราก็ต้องมีความดูแลอย่างน้อยก็เลยขึ้น เห็นบ่ แต่ปลูกไว้หลายมันบ่ขึ้น เลยเสริมเข้าไปเมื่อเช้า เช้าเสริมเข้าไปละ ใส่หลุมใหม่ ให้น้ำจักหน่อย เพื่อให้มัน ให้น้ำหน่อย บ่ให้มันก็บ่เกิดแล้วเนาะ เพราะผักมันมักน้ำเด้ มีน้ำมันก็บ่เกิดว่ะ รดน้ำมัน ส่ำนี้ละ บ่อยากปลูกผักเสือ <laughs> ทางนี้มัน นี่กะเพรา กะเพรา กะเพรา กะเพราเนี่ย งามอยู่ แม่นว่ามันเหี่ยไปไสหมดวะ ไหนมาเหี่ยอยู่นี่ นี่เห็นบ่ มื้อเช้าเฮ็ดเหี่ยเม็ดมัน โอ้ย เดี๋ยวมันเก็บไปปลูกใหม่ หลายอยู่ ต้องปลูก <laughs> นี่ มื้อเช้าเนี่ยว่าไปไสซื้อมา มันคือหน่อยแต่ว่ามัน บ่ได้มาเหี่ยอยู่นี่ เม็ดมันเต็มอยู่นี่บ่ โอ้ย หามือว่ะ ปลูกได้สองสามหลุมหนึ่ง ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ เฮ็ดหลุมปลูกใหม่ อันนี้มันปลูกแตงนึงนะ มื้อเช้าเฮ็ดหลุมลงเนี่ย แตงนี่มันคือบ่ได้เรื่องบ่ได้วะ มันบ่งาม ปลูกใหม่เลย แตงงามๆ นั่นนะ แตง แตงงามบ่ บ่ หาปุ๋ยมาเสริมหน่อยเนาะ เฮ็ดหลุม ทำหลุมดีๆ 2 อาทิตย์ขึ้นไว้ บ่ต้องห่วงเลย งามคัก มันดีๆ ต้นน้ำบักหุ่งครับ บักหุ่ง มะละกอ มะละกอกล้วยส้ม มะละกอ มะละกอ ส้มกล้วย บวบก็หลายๆ เลย บวบมันบ่มีผู้กินเนี่ย เห็นบ่ เต็มๆ อยู่เนี่ย นะ บ่มีผู้กิน บ่มีผู้เก็บกินเด้ เอาไว้จั่งซี้แหละ เออ ว่ะ ใส่ ผู้กิน ปลูกไปสิเด้เนี่ย ยามซื้อเขาแพงๆ หามัน กินได้ กินได้กินได้บัดนี้ บวบสามลูกสี่ลูกกันนี่ 20 บาท วันนี้มันบ่เจ็บเอาเด้เนี่ย เต็มอยู่เนี่ย กินบ่กินได้บัดเนี่ย แปลก แปลกเนาะ คนเรานี่ก็ได้ โอ้ เสาร์สิมาปลูกดอก เดี๋ยวก่อน โอ้ ไปหดนั่นก็บ่ได้ ไปหดนี่ต่อบ่ได้ หดกล้วย กล้วย กล้วยบ่ได้ แม่ลืมตัวบ่ได้ ก็ได้ปลดมาได้ คือพาไปหดกล้วยบ่ได้นะ หดกล้วย กล้วย โอ้ย ปลูกกล้วยไว้บ่ได้ เนี่ย มัน นี่ กล้วยน้อย กล้วยน้อยนี่ เห็นบ่เนี่ย โอ้ย หดน้ำให้มันก่อน ก็เลยเกิดเนี่ย เปี้ยมันสิตายแล้วเนี่ย งัวมันกินมันบ่ หดน้ำหลายๆ ก่อน โอ้ มันก็ตายตัวเนาะ แม่นบ่ สิติดบ่บุล่ะ หามันนี่เบิ่งดู เดี๋ยวติดบ่เจ้าว่า น้องเลย คอยดู คอยดู มันจะติดบ่ ตามสีลายมัน อันนี้บ่ต้องห่วงเลย มันติดแล้ว ได้เรื่องแล้วเนี่ย โอเคละ อันนั้นแม่นมะนาว เนี่ย ทางเพียนมีพันธุ์กล้วย สองสามต้นปลูกกล้วย ปลูกไว้เนี่ย ตัวนี้มันปลูกไว้แต่ช่วงฝนลงหมดแล้วเนี่ย แต่ว่ามันคือเป็นจั่งซี้ มันคือ <laughs> บ่เต็มเสียน้ำ หึ มีฮูน้ำ <laughs> สวนบ่ทำความสะอาดเทื่อดอกคุณ หลายอยู่หม่องปลูกอะ แต่ว่าดินเป็นจั่งซี้ ดินแข็งเนี่ย แข็งเหนียว เหนียวเด้ เอาปลูกเนี่ย คันบ่มีน้ำมันก็ตายอะเนาะเนี่ย แต่คิดว่า หรือว่าน้ำมันไปจั่งใด มันไปนำร่องน้ำบ่ เลยบ่ติดนี่ เห็นบ่ หดในก็บ่ติดนี่วะ มันดูดซับน้ำดีขนาดเด้ แต่ว่าแข็งๆ เด้ ดินน่ะ มีฮูน้ำร่องน้ำ ลงไปปาน ทั้งหัวน่ะ บ่มีเต็ม ซับน้ำไปเรื่อย แข็ง ดินมันแข็งเนี่ย นี่ก็บ่ยุบลงเด้เนี่ย แข็งโป๊กเด้ แข็งแล้วก็เหนียวเด้อบัดนี้ แข็งพร้อมเหนียวพร้อมนะ เรื่องนี้ได้เรื่องบ่ได้การบ่เด้อ ปลูกสิละกล้วยก็ได้ เอา อีกต้นหนึ่ง พาไปเบิ่งอีกบัดนี้ พี่บัด ต้นนี้ก็สิตายแล้วนะ นี่ เศร้า งัวมาถอน ว้าว งัวเรามาดึงมัน เมื่อกี้ติดเป็นนั่นเลยเด้ เออ งัวบ่กินมันว่าเดี๋ยว มันบ่ติดเฮากับปลูกไม้เฮาละ มันมีพันธุ์หลายอยู่ โอ้ ตัวหนึ่งอยู่หั่น ตัวนี้ตัวหนึ่งก็สิปลูกนี่แหละ ปลูกไม้นั่นแหละ มันบ่แม่นหน้าปลูกก็ว่าช่วงน้ำนี่ แต่ว่าได้ปลูกไว้แล้วก็สิรดน้ำดูแลมันไปซั่นน่ะ ติดซะมาบุ เอ้ย เออ หกคือหยังเนี่ย ยามแลงเปิดเพลงเด้ เพลงเก่าเนี่ย หมาก็เห่า ได้ยินเสียงเพลงอะ โอ้ย ม่วนคัก คิดว่ายังหมดนี่ เอา โอ้ อันนี้ซับน้ำ น้ำนั่นอยู่ ตัวนั้นซับบ่ซับเด้ อ๋อ ตัวนี้ได้เรื่องอยู่เนี่ย เอา ฝากเบิ่ง หลุมนี้ หลุมนี้อีก เนี่ย หลุมนี้เนี่ย หลุมนี้ งัวบ่กินเนี่ย เขาเอางัวควายมาเลี้ยงเนี่ย โอ้ย น้ำให้มันก่อน เผื่อมันยัง ต้นนั้น ต้นนี้กล้วยหอมพันธุ์นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกล้วยหอมพันธุ์ใหญ่เนี่ย เนี่ย เป็นพันธุ์ใหญ่เลยเด้ พันธุ์กล้วยหอมพันธุ์งามหมดเลย หอมใหญ่ หอมใหญ่ พันธุ์หอมใหญ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพันธุ์มัน ก็เลยประงบประหงมมันจักหน่อย เพราะว่ามันเป็นพันธุ์ดี อันเนี้ย เนี่ย ขยายออกมาจากพันธุ์นี่ นี่พันธุ์มันเด้อ พาเบิ่งเนี่ย เนี่ย เนี่ย พันธุ์งามเด้ นี่ พันธุ์มัน นี่มันบ่ได้หลาย บ่สมบูรณ์ปานใดเนี่ย แต่ว่าดกอยู่ ตัดออกตัดทิ้ง เพราะว่ามันขึ้นมาแทรกแซงกัน บ่งาม ตัดออกนิดหน่อย พันธุ์ออกมาขยายไป มันได้ ต้นนี้มันก็ถือว่างามอยู่นี่ ใช้ได้อยู่ ชึบๆ นะ ขอถ่ายอยู่ดิ นี่แหละ ปลูกทิ้งไว้ ที่บ่มีหยังดอกนี่ เป็นสวน สวนดอกไม้อะ สวนดอกไม้ สวนดอกไม้เด้ ดอกไม้ก็งาม โอเค โอเค จะพาดูต้นมะพร้าว เอ้ย มด มด โอ้ย มดยังมาหลายแท้ นี่ก็ปลูกข่าตะไคร้ ปลูกหยังไว้จั่งซี้แหละ โอ้ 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 โอ้ย มด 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 ปลูกเล่นๆ ไว้นี่แหละ เนี่ย ถ้าเบิ่งเด้อจักหน่อย เนี่ย ที่สวนนี่แหละ นี่สวนเด้อนี่ สวน เฮ็ดไว้ ปลูกไว้ กินแต่อยากไปซั่นละ ปิด ไม่ไกลเข้าไป คอยดู คอยดู เพิ่งปลูกนะ แล้วงามๆ แล้วสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ โอเคครับ